Action เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้นะครับพบกับอาชัยนะครับ หน้าที่สีมาโศกแห่งนี้นะครับ คอร์สล้างพิษตับสีมาโศกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการตรวจของเสียนะครับต่างๆที่ได้ขับออกมานะครับ ในวันสุดท้ายที่เรามาตรวจนะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เนื่องจากว่าการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเรียนรู้ไปแล้วนะครับ และเข้าใจต่อไปที่เราเข้าคอร์สเองที่บ้านนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ที่จะทำความเข้าใจได้นะครับ แล้วก็รู้ว่าเราขับอะไรออกมาได้บ้างนะครับ ซึ่งมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ รู้แล้วก็เช็คสถานการณ์ในร่างกายตัวเราเอง ว่าเราควรจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ว่าเราจะต้องแก้ไขชีวิตเราใหม่ในส่วนไหน เรามีความเสี่ยงจากอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีแบบฝึกเลยนะครับ ที่ใช้จริงๆ คือกระดาษแผ่นนี้ครับ สีชมพูนะครับ อันนี้ก็ทุกคนก็คงจะได้กันไปแล้วใช่ไหมครับ ในกระดาษแผ่นนี้นะครับ ก็จะมีนะครับแบบฟอร์มการตรวจนะครับ ให้เข้าใจง่าย ๆเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ จะมีข้อ 1 ถึงข้อ 9 นะครับ เริ่มจากนะครับเขาบอกว่าก้อนไขมันสีเขียวนะครับ แล้วก็มีก้อนไขมันสีเหลืองนะครับ เกล็ดไขมันนะครับ หรือไขมันข้นนะครับ น้ำมันเสียข้างในตับนะครับ ตะกันลำไส้ เม็ดเลือดแดงตายนะครับ เซลล์เสียและในวงเล็บคือเซลล์ก่อมะเร็งนะครับ 8 นะครับกลิ่นแบคทีเรียที่เหม็นมากนะครับ 9 สีนะครับ สีของน้ำนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอตัวอย่างถังสักถังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับว่าวิธีที่จะตรวจง่ายๆเนี่ยมันมีเยอะเหลือเกินเดี๋ยวจะงงว่าอุ้ยทำไมมันตรวจยากขนาดนี้นะครับ ทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะครับ มันจะถูกแบ่งเป็น 3 ชั้นนะครับ ทั้งหมด 9 อันเนี้ยมันจะถูกแบ่งเป็น 3 ชั้น แล้วก็ดูง่ายดูไม่ยากเลยนะครับ คือทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ จะแบ่งกัน 3 ชั้นรวมกับน้ำดีท็อกที่ออกมานะครับ ซึ่งจะมีชั้นที่หนักที่สุด จะตกอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็คืออะไรครับที่อยู่ชั้นล่างสุด ก็คืออันหมายเลข6นะครับ เม็ดเลือดแดงที่มันตายไปแล้วนะครับ เม็ดเลือดแดงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก แต่เวลาที่เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมันหมดสภาพมันตายไป มันเป็นซากศพของเม็ดเลือดแดงที่ใช้ไม่ได้ ร่างกายต้องลำเลียงออก แต่ถ้าเกิดว่าการลำเลียงออกนั้นเนี่ยนะครับ ตับของเราเริ่มไม่แข็งแรงนะครับ เริ่มมีปัญหา การที่จะลำเลียงสารพิษพวกนี้ออกจากร่างกายจะเกิดคอขวดแล้วยากขึ้นแล้วฝังอยู่ในตับซึ่งจะทำให้เนื้อตับนี่ถูกทำลายไปเรื่อยๆจากสารเสียพวกนี้ ใครที่ออกเม็ดเลือดแดงในชั้นล่างสุดที่ตกตะกอนตรงนี้ออกมาได้มากขอให้ดีใจนะครับเพราะตรงนี้จะได้ขับออกจากร่างกายได้เร็วขึ้นนะครับส่วนตรงนี้รายละเอียดเนี่ยว่า ทำไมเม็ดเลือดแดงถึงแตกเยอะทำไมถึงตายเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีคำอธิบายด้านในอีกทีหนึ่งเราจะมาสรุปด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับต่อมานะครับ ในชั้นกลางนะครับชั้นกลางก็คือมันไม่ลอยไม่จมอยู่ตรงกลางชั้นนี้จะดูยากที่สุดเลยนะครับ ชั้นที่ไม่ลอยไม่จมนี่นะครับมันจะอยู่ในโหมดของเซลล์เสียหรือเซลล์ก่อมะเร็งมันมีลักษณะยังไงครับมันมีลักษณะตั้งแต่แบบ ขั้นเด็กๆขั้นแรกๆก็คือเป็นเยื่อๆเหมือนกับสั่งขี้มูกลงไปในน้ำเห็นไหมครับเป็นเหมือนเยื่อๆใสๆอะไรบางอย่าง พอมันเริ่มแกร่งขึ้นมันเริ่มเยอะมากขึ้นโมเลกุลมันใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะเริ่มรวมตัวกันจนเป็นผืดสีขาวๆทีนี้ล่ะมันก็จะขุ่นมันจะไม่ใสแล้วนะครับเป็นเส้นเลยนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นนะครับในกรณีของคนที่เป็นสภาวะ โรคมะเร็งนะครับทางสถิติที่เก็บใน ศีรษะโศกนะครับของอาจารย์ขวัญดินเนี่ยพบเยอะมากเลยว่าคนที่อยู่ในสภาวะมะเร็งเนี่ย จะมีสารเสียตัวนี้ออกมาเยอะมากคือเซลล์ตายพวกนี้นะครับออกมาเยอะมากพอออกมามากๆเนี่ยปรากฏว่าเขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่ไปกินอาหารมังสวิรัติงดเว้นการกินเนื้อสัตว์ออกกำลังกายนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็ทำคอร์สแล้วไอ้พวกนี้ออกมามากมากมากแล้วก็น้อยน้อยน้อยลงไปปรากฏว่า step ของการเป็นโรคร้ายแรงในร่างกายอย่างเช่นมะเร็งมัน drop ลงนะครับมันลดลงนะครับตัวนี้จึงเป็นดัชนีบ่งบอกเลยว่าถ้าใครที่มีตัวนี้ออกมานะครับ ขอให้ดีใจ นะครับว่าสิ่งที่ออกมานี้คือสิ่งที่กำลังจะก่อโทษร้ายแรงให้กับร่างกายเป็นอย่างมากแต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วนะครับ เราจะลดลงใช่ไหมแต่ต้องพึงสังวรว่าเราจะเติมของใหม่เข้าไปไหมครับถ้าเราจะเติมของใหม่เข้าไปเราไปซัดกินเนื้อสัตว์เหมือนเดิมครับเราไปกินเหล้าเบียร์บุหรี่เหมือนเดิมไปกินอาหารสังเคราะห์อาหารเคมีไปกินหวานๆนะครับแล้วก็ไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลสุขภาพไม่ต้องล้างพิษเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับสุดท้ายแล้วเพียงแต่รอแค่ว่าป่วยให้พอพอป่วยให้พอวันนั้นขั้นร้ายแรงในร่างกายเกิดขึ้นเราจะสู้กับมันยากมากนะครับ ต่อมานะครับชั้นบนสุดชั้นนี้ยิ่งใหญ่มากชั้นนี้จะรวมแทบทุกๆข้อเลยนะครับชั้นบนสุดนะครับจะลอยอยู่บนสุดพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสสารหรือโมเลกุลของไขมันของเชนนะครับพวกนี้จะ ไขมันทุกอย่างมันลอยน้ำนะครับมันเบากว่าน้ำมันจะลอยน้ำแม้กระทั่งมันเป็นก้อนแล้วนะครับรวมตัวกันเป็นก้อนแล้วมันก็ลอยน้ำได้ นะครับพวกนี้มาจากไหนได้บ้างนะครับ อ้าวกลับมาที่ข้อที่1ข้อแรกนะครับ ก้อนไขมันสีเขียวนะครับก้อนไขมันสีเขียวเนี่ย นะครับเมื่อก่อนเราใช้คำว่านิ่วในถุงน้ำดีแต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่ใช้ภาษานั้นอีกแล้วนะครับเนื่องจากนะครับมันสรุปยากมากจริงๆเพราะว่าก้อนไขมันสีเขียวเนี่ยเกิดจากไขมันฟอสโฟไลปิดหรือน้ำย่อยของเรานะครับที่อยู่ในถุงน้ำดีและในตับก็มีน้ำย่อยที่มีสีเขียวแบบนี้ในตับอ่อนก็มีนะครับมันเกิดขึ้นได้ทุกที่เลยใน3อวัยวะนี้รวมทั้งในท่อน้ำดีด้วยนะครับตรงนี้คือความสำคัญนะครับว่าเราไประบุไม่ได้หรอกว่ามันเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแต่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาจากถุงน้ำดีได้ด้วยจากตับได้ด้วยจากตับอ่อนได้ด้วยจากท่อน้ำดีได้ด้วยนะครับถ้ามันรวมตัวจากไขมันฟอสโฟไลปิดสีเขียวเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีเลซิตินมีกรดเกลือรวมกันมันจะปั้นมาเป็นก้อนหยกสีเขียวนะครับตรงนี้อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวผมจะ insert วิดีโอชุดนี้ตัดต่อแล้วจะโพสต์ภาพ ลงไปพร้อมแล้วไปทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับในอินเทอร์เน็ตก็จะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับต่อมานะครับ 2 ก้อนไขมันสีเหลืองครับ ก้อนไขมันสีเหลืองคืออะไรก้อนไขมันสีเหลืองนะครับเกิดจาก การรวมตัวของไขมันในร่างกายที่คลั่งเยอะมากที่เกินมีอะไรบ้างครับ คอเลสเตอรอลนะครับไตรกลีเซอไรด์นะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวหลักๆเลยนะครับพอเวลาที่ร่างกายมีมากนะครับความสมดุลในการ เอนไซม์ในการย่อยเนี่ยเริ่มต่ำลงนะครับอย่างเช่นน้ำดีเริ่มเหือดลงนะครับสารคอเลสเตอรอลพวกนี้จะค่อยๆจับตัวกันเป็นก้อน นะครับพอจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเนี่ยครับจากคอเลสเตอรอลที่มันเป็นของเหลวที่มันเป็นของข้นธรรมดาเนี่ยมันจะเริ่มรวมตัวกันเป็นก้อนตกผลึกเป็นก้อนขึ้นนะครับพอเป็นก้อนสีเหลืองนี้ก็คือเป็นก้อนไขมันชนิดหนึ่ง นะครับเกิดขึ้นที่ไหนได้บ้างครับเหมือนเดิมเลยครับเกิดขึ้นในถุงน้ำดีได้ด้วยเพราะว่าคอเลสเตอรอลถูกขับลงผ่านไปเก็บไว้ในถุงน้ำดีด้วยนะครับยิ่งคอเลสเตอรอลคั่งเกินเยอะๆร่างกายจะขับทิ้งลงทางลำไส้เล็กแต่ไม่ 100% ครับมันจะมีบางส่วนตกลงไปในถุงน้ำดี ในกรณีของคนที่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆซึ่งเนื้อสัตว์ทุกประเภทไม่ว่ามันเป็นเนื้อขาวเนื้อแดงเนื้ออะไรก็ช่าง เยื่อบุเซลล์ของเนื้อสัตว์ทุกชนิดคือส่วนประกอบโครงสร้างของคอเลสเตอรอลนะครับพอร่างกายเราเนี่ยคอเลสเตอรอลเกิน ตับของเราจะสั่งขับทิ้งลงทางท่อน้ำดีพอทิ้งแล้วจะตกลงถุงน้ำดีก็ไปปั้นเป็นก้อนคอเลสเตอรอลสีเหลืองในถุงน้ำดีได้เหมือนกันเห็นไหมครับพอเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็เลยนะครับไม่สรุปหรอกว่าจะมาจากไหนแต่เกิดขึ้นได้นะครับทั้งในตับก็มีคอเลสเตอรอลในตับอ่อนก็มีได้หมดเลยนะครับไม่ฟันธงว่ามันมาจากไหนนะครับแต่ขอให้ออกมานะครับไม่ดีทั้งหมดถ้าเป็นก้อนแล้วมันขวางท่อน้ำดีไปขวางระบบการดูดซึมปัญหาจะเกิดขึ้นเยอะนะครับต่อมาครับ ข้อที่3นะครับ เขียนว่าเกล็ดไขมันหรือไขมันข้นมันคืออะไรครับ มันคือก่อนที่จะมาเป็นไอคอเลสเตอรอลแบบเป็นก้อนแบบเมื่อกี้มันจะเริ่มรวมตัวรวมโมเลกุลกันเป็นเจลลี่ก่อนเป็นเจลก่อนเป็นเกล็ดเป็นเขาเรียกอะไรครับข้นๆนะครับเป็นโมเลกุลที่มันยังไม่เป็นก้อนดีนะครับพวกนี้คือของใหม่นะครับที่ยังไม่สังเคราะห์รวมตัวกันเป็นก้อนหรือตกผลึกพวกนี้ก็คือเวลาออกมาได้นี่ก็ถือว่าดีมากก่อนไปเดือดดักก่อนที่มันจะออกมาเป็นก้อนแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าในร่างกายฉันไอ้รวมเป็นก้อนแล้วลึกอีกเท่าไหร่เยอะเท่าไหร่อันนี้ณปัจจุบันของใหม่ๆนะครับหลายคน พอออกมาปุ๊บเข้าคอร์สหลายๆ ครั้งใช่ไหมครับพอหลายๆ ครั้งออกมาก็ยังเติมของใหม่อยู่เลยไอ้ตัวข้นตัวที่ยังสะสมใหม่เป็นก้อนไม่ได้ก็ออกมาอย่างนั้นน่ะเราเลยดึงไม่ถึงชั้นที่ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับอันที่4น้ำมันเสียนะครับน้ำมันเสียข้างในตับมันคืออะไรครับ จริงๆแล้วร่างกายมนุษย์เผาผลาญเชนหรือไขมันเนี่ยได้นะครับจากไขมันเราจะย่อยไขมันให้เป็นกรดไขมันและกลีเซอรอลและเอาไปใช้ประโยชน์ต่อร่างกายเอาไปสร้างคอเลสเตอรอลนะครับเอาไปสร้างต่างๆเอาไปสร้างฮอร์โมนอะไรก็ช่างนะครับร่างกายเราสังเคราะห์ย่อยอาหารย่อยไขมันที่เรากินเข้าไปได้แต่ปรากฏว่าไขมันนั้นต้องเป็นไขมันทางธรรมชาติมีโมเลกุลแบบธรรมชาติและไขมันธรรมชาติคืออะไรถ้าเราไปเอาลูกปาล์มมาสดๆแล้วหีบปาล์มออกมาแล้วเราก็เอาน้ำมันนี้มาผัดทอดเราจะได้น้ำมันที่เป็นธรรมชาติถ้าเราเอาถั่วเหลืองมาเราไปกลั่นน้ำมันจากถั่วเหลืองออกมาสดๆได้เราก็จะได้น้ำมันธรรมชาติน้ำมันทุกชนิดธรรมชาติทั้งนั้นแต่ทุกวันนี้บนโลกยุคนี้น้ำมันไม่เป็นธรรมชาติอีกแล้วนะครับเกินกว่า เปอร์เซ็นต์ มันไม่เป็นน้ำมันธรรมชาติเพราะอะไรเขาเอาไขมันพวกนี้มาและเขาเอาไปผ่านกระบวนการยิงไฮโดรเจนอะตอมเข้าไปนะครับไปผ่านกระบวนการ นะครับแล้วก็นะครับคือผ่านความร้อนกว่า250 องศาในกระบวนการ นะครับมันทำให้แขนของโมเลกุลของไขมันที่เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรครับ medium ไม่ใช่ chain ครับเขาเรียกว่าแขนคู่นะครับแขนคู่พันธะแขนคู่ของ lipid เนี่ยนะครับของไขมันเนี่ยมันจะบิดตัวออก180 องศาพอมันบิดออกปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าไขมันทรานซึ่งตอนนี้อเมริกากลัวมากเพราะเขาฆ่าคนอเมริกาไปเยอะมากเลยไขมันตัวนี้นะครับมันเกิดจากการที่เราไปเข้าใจว่าเราเอาน้ำมันมาผัดทอด ซ้ำๆแล้วจะเกิดไขมันทรานแต่ในกระบวนการผลิตไขมัน ที่ไปผ่านการยิงไฮโดรเจนอะตอมแล้วก็ไปผ่านความร้อนขนาดนี้มันเป็นไขมันทรานสมบูรณ์แบบก่อนที่เราจะมาทอดซะอีก ทีนี้พอเรากินไขมันพวกนี้ไปเนี่ย กระบวนการจัดการโมเลกุลแบบนี้ร่างกายเราไม่รู้จักมันเป็นโมเลกุลที่เกิดขึ้นใหม่บนโลกนี้ชีวะในร่างกายมนุษย์ไม่รู้จักมันเกิดการย่อยยากมากแล้วย่อยไม่ค่อยได้พอย่อยไม่ค่อยได้เสร็จปุ๊บมันเกิดการไปตกค้างอยู่ที่ตับครับมันเป็นไขมันที่ไปค้างอยู่ที่ตับพอมันไปค้างอยู่ที่ตับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำออกซิเดชันอยู่ในตับอยู่เรื่อยๆเผาผลาญเนื้อตับไปเรื่อยๆนะครับทีนี้จะเกิดความร้อนที่ตับสูงมากพอความร้อนที่ตับเยอะๆเนี่ยมันทำให้คนคนนั้นประสาทหูจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะตับจะระบายโปรตอนและความร้อนออกทางหูตลอดเวลาการแพทย์สมัยใหม่เขายอมรับ ที่โบราณบอกหูดับตับไหม้เราคิดว่าคนโบราณพูดเล่นแต่จริงๆแล้วคำว่าหูดับตับไหม้สมัยใหม่นี้พอเวลาคนเป็นไข้เขาเอาประหลอดชนิดหนึ่งที่สร้างขึ้นมาแล้ววัดความร้อนที่หูถ้าความร้อนที่หูขึ้นเยอะแสดงว่านี่แหละตับมันไหม้คนโบราณบอกมันร้อนอยู่ข้างในนะครับนี่คือหูดับตับไหม้วิทยาศาสตร์นะครับตรงนี้เองพอไขมันพวกนี้ไปข้างมันจะสร้างความร้อนและออกซิเดชันแล้วทำให้ตับของเราเนี่ยนะครับร้อนมากมันต้องระบายความร้อนทางหูคนพวกนั้นจะถูกกดประสาทหูหูจะตึงไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆหลายๆคนที่มีภาวะลักษณะนี้พอเวลาที่ทำคอร์สล้างพิษจะมีด้านบนที่ลอยอยู่บนสุดคือน้ำมันครับแต่น้ำมันนี้มันเหมือนน้ำมันขี้โลน้ำมันเครื่องดำปีเลยถ่ายออกมาจากมอเตอร์ไซค์ถ่ายมาจากรถยนต์ที่ผ่านการเผาไหม้มาเยอะๆนะครับดำมืดเลยไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่านะครับมันจะอยู่ชั้นบนสุดพอไอ้ตัวนี้ออกมาหลายๆคนที่ประสาทหูเริ่มเสื่อมดีขึ้นคือมันได้ยินดังขึ้นจริงๆเขาพูดดังเท่าเดิมแต่ว่าหูเราเหมือนกับว่ามันประสาทสัมผัสนะครับการรับเสียงดีขึ้นเพราะว่าตับของเราเบาลงมันจะเริ่มดันความร้อนทางหูน้อยลงนะครับตัวนี้ออกมาได้ดีมากอันตรายน้ำมันพวกนี้ถ้าข้างในตับจะทำให้เนื้อเยื่อที่ตับแข็งตัวนะครับจะทำให้เนื้อเยื่อที่ตับแข็งตัวพอเนื้อเยื่อที่ตับของเราแข็งตัวแล้วมันเกิดอะไรครับมะเร็งตับ อันตรายมากเลยใครออกน้ำมันดำนะครับดีใจกระโดดโลดเต้นเลยนะแต่ว่าระวังครับอาหารผัดทอดที่เป็นน้ำมันที่ผมได้บอกตรงนี้อันตรายจริงๆนะครับจะต้องลดละเลิกเลยนะครับ อันตรายมากนะครับต่อมานะครับตะกันลำไส้ครับตะกันลำไส้ไม่เกี่ยวกับระบบกินน้ำมันมะกอกเมื่อวานอันนี้เกี่ยวกับระบบในวันแรกก็คือขยะในลำไส้ครับ ทำความเข้าใจให้ชัดๆเวลาเข้าคอร์สล้างพิษตับเราจะแบ่งเป็น2ช่วงครับผม เราจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยคือช่วงบนใช่ไหมครับตับตับอ่อนถุงน้ำดีท่อน้ำดีกินน้ำมันมะกอกไปดึงลงมา ช่วงที่2คือช่วงล่างคือช่วงลำไส้ที่เราทำดีท็อกทิ้งลงไปแล้วก็อดอาหารไม่เพิ่มลงไปใหม่เราล้าง2ช่วงนี้นะครับเพื่อความชัดเจนเราล้าง2ช่วงนี้นะครับแต่ทีนี้เสร็จปุ๊บว่าปรากฏว่า มันยังไม่หมดเพราะคอร์สนี้เป็นคอร์สสั้นนะครับพอคอร์สสั้นเนี่ยเราเข้าคอร์สล้างพิษตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมครับเราทำดีท็อกมา1วันบางคนยังไม่หมดวันนี้ยังออกมาอยู่เพราะลำไส้ยังไม่สะอาดพอก็เลยยังทบอยู่แล้วก็มาออกในวันนี้ก็เลยพบตะกันลำไส้ในวันนี้ด้วยลักษณะมันเป็นยังไงครับ ลักษณะมันอาจจะเป็นเหมือนสลายนะดำๆเขียวๆน้ำตาลนะครับเกิดจากอะไรเกิดจากพลัก ทางการแพทย์เรียกว่า mucoid plaque มันเป็นปฏิกูลนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับเป็นขยะเป็นของเสียที่หนึบมากแล้วชอบไปเกาะอยู่ที่ข้างผนังของลำไส้นะครับ